ครับน้องชายเขามีคลอดน้องออกมาผมก็ไปเยี่ยมแล้วก็รู้สึกโอ้โหน่ารักมากเลย เออ ก็เลยแบบจองเลยฮะขอ ก็ไม่ได้ให้หรอกฮะขออยากมีลูก
เป็นเรื่องเลยหลายคนนึกว่าแอบไปแบบไปมีลูกมาตอนไหน
อ๋อไม่ฮะมันเป็นมุมน่ารักเราก็แบบอาจจะเขียนแล้วไม่ได้คิดไปว่าคนอื่นจะเชื่อเลยอะไรเงี้ยนะฮะแต่วันนี้ก็ดีใจที่จะได้บอกทุกคนว่าจริงๆแล้วก็ เป็นลูกน้องชาย นะฮะแล้วเรารู้สึกว่าเป็นหลานคนเดียวที่แบบเกิดในบ้านเราเลยอ่ะเราก็จะมีความรู้สึกผูกพันหน่อย
อันนี้เป็นน้องชายแท้ๆเลยป่ะ
เป็นน้องแท้ๆเลยใช่ไหม
เป็นน้องที่อยู่ด้วยกันคือเขา สนิทกันนะฮะน้องรักกันนะเป็นอยู่ในทีมฟุตบอลแมงปอล้อคลื่นก็จะมีความคุ้นเคยเพราะว่า อยู่บ้านเดียวกันครับ
เป็นพ่อทวนหูนี่ไม่ได้ถึงขั้นขอมาเป็นลูกบุญธรรมเลยป่ะ
ก็ยังไม่ถึงเดือนเลยยังไม่ได้ ก็คงต้อง มีความผูกพันอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าก็อยู่ด้วยกันถ้าเขายังไม่ได้ ย้ายกลับไปอยู่ต่างจังหวัดหรือไปไหนเนี่ยผมก็คงจะเห็นเขาเรื่อยๆ1 เดือน2 เดือน1 ปีโอ้ยโตแล้ววิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยก็คงจะมีความผูกพันกันอย่างนั้นก็คล้ายๆเป็นคนในครอบครัวเลยครับ
ตอนนี้ไปหาบ่อยไหมคะ
ก็อยู่บ้านผมแหละฮะ
อ๋ออยู่เลย
<laughs> อยู่ที่บ้านนะครับครับ
หลงยังคะพี่หลงหลาน
ช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เข้าไปยุ่งมากนะเพราะว่าเขายังแบเบาะมากยังไม่ถึงเดือนเลยครับแล้วก็ เดี๋ยวคุณแม่ให้นมหรืออะไรมัน จะอาจจะไม่สะดวกเพราะว่า ทั้งพ่อแล้วก็แม่เขาก็อยู่ด้วยกันนะฮะเลี้ยงอยู่ครับ
จริงๆตอนลงรูปไปตอนนั้นมีคนถามเราไปเยอะไหม
พออีกวันหนึ่งก็เริ่มมันพอหลังจากนั้นแป๊บหนึ่งก็เริ่มเขาก็ถามเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับแต่พอมันเริ่มเป็นอาทิตย์อาทิตย์เอ๊ะ มันเริ่มแบบว่าเฮ้ย ก็ แซวกับพ่อแม่อยู่ว่าโอ้โหดังเลยนะเนี่ย <laughs> ครับแต่ ก็รู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งเดี๋ยวก็คงได้อธิบายทุกคนก็คงจะแบบอ๋อ มันเป็นเรื่องน่ารักน่ารักนะมุมหนึ่ง
เห็นแบบนี้อยากมีเป็นของตัวเองเลยไหมคะพี่
ครับ ก็นี่แหละฮะขอเขาไว้ละได้ละที่เหลือก็หาแม่
พี่แท่งจะจดทะเบียนให้เป็นลูกบุญธรรมอะไรแบบนี้เลยไหมคะ
โอ้คงไม่ได้ทำอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าก็ให้เขาเป็นไปตาม ปกติอะครับนะมีคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วครับเราเองก็เอ็นดูเขาแล้วก็รักเขาเหมือนลูก ครับ
ตอนนี้เริ่มมองหาแม่ของลูกจริงจังยังคะ
จริงๆ จริงๆอย่างน้องนาวาหรือว่าสโหน่อะไรก็รู้สึกอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าอาจจะอยู่ไกลกันอะ
อ่าฮะ
นานๆได้เจอกันทีเขาก็โตละ
อืม
คือก็โตอีกโตเฮ้ยโตแล้วเหรอ3 ขวบแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยได้แต่คนนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่า ได้เห็นอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดครับ
แล้วในชีวิตจริงเริ่มหาแม่ จริงๆเลยไหมคะ
โอ้โหหายาก ผมเองก็ไม่ค่อย ผมก็แบบ อะไรอะทำงานแล้วก็สนุก เป็นตัวเองมากครับมันก็เลยไม่แน่ใจเรื่องนี้เท่าไหร่ครับ
ชวนไปเชียร์เข้ามา
<laughs> ก็ คือเราก็ มีความรู้สึกเราอาจจะ ช้าไปแล้วมั้งเราก็เลยไม่ได้เต็มที่กับเรื่องพวกนี้เท่าไหร่
พี่แค่ยังคิดเรื่องแต่งงาน
ไม่ได้คิดเลยนะครับแต่ถ้าเจอใครคุยแล้วแบบอยู่ด้วยได้อะไรเงี้ยมีความสุขดีแล้วเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยโอเคครับ
ยังไม่เจอเลยด้วย
ก็ ครับ คือถ้ามันซีเรียสขนาดนั้นยังไม่เจอเลย แต่ว่าถ้ามีไปหยอดไปแอลอะไรเงี้ยมีมันก็มีแล้วก็ไปโอ้ยน่ารักนะเธออะไรเงี้ยมันก็มีแบบตามภาษา ครับวัยรุ่นนะฮะมันก็อะไรเงี้ยยังรู้สึกว่าตัวเองวัยรุ่นตลอดเวลาเพราะว่า ไลฟ์สไตล์การทำงานการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นเล่นฟุตบอลชีวิตมันยังขี่มอเตอร์ไซค์ยังสนุกอย่างเงี้ยอยู่อ่ะคือถ้าผมไม่วางไอ้จุดพวกนี้ลงเนี่ยผมก็จะข้ามไปเหมือนคนอื่น ก็บอกตัวเองเหมือนกันว่าก็น่าจะยากนะฮะ แต่เวลาเราเห็นคนที่ยังมีครอบครัวเนี่ย มันก็ต้องมีความพร้อมมากๆหลายๆอย่างเวลาเราเห็นมอส เราเห็นอ้อมอย่างเงี้ยเห็นว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่จริงจังนะมันเป็นเรื่องที่เป็นทางการนะอะไรเงี้ยต้องให้มันแบบมันใช่จริงๆเลยอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้ห่วงชีวิตโสดใช่ไหม
ไม่ได้ห่วงครับมากระชากกันไปได้เลยครับ <laughs> พร้อมจะให้นะฮะ
แต่ยังอยากมีลูก
<laughs> ก็อยากมีนะฮะแต่ผมกลัวว่าไม่แน่ใจว่าจะดูแลได้ดีไหมนะฮะเดี๋ยวนี้ก็ทั้ง มีหลายเรื่องที่เรื่องเรียนเรื่องการเป็นอยู่เรื่องอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะดูแลได้ดีหรือเปล่าครับ